สวัสดีค่ะ สวัสดีอาจารย์ทุกท่านแล้วก็ผู้ร่วมกิจกรรมทุกท่านในวันนี้นะคะ ก็วันนี้เพลินขออนุญาตเป็นตัวแทนของทีม บี วัน มานำสมาธิปรับธาตุทั้งสี่นะคะ ก็ การทำสมาธิวันนี้ค่ะ จะมีเรื่องของการจินตนาการด้วย เพราะฉะนั้นคือถ้าท่านไหนที่จินตนาการเห็นไม่ชัดหรือว่ามองไม่เห็นไม่เป็นไรเลยนะคะ ขอให้ใช้ความรู้สึกสัมผัสนะคะ แล้วก็ขอแค่เชื่อว่า สิ่งนี้เกิดขึ้นกับเราจริงๆ แค่นั้นก็พอแล้วนะคะ ค่ะ ก็ขออนุญาตเริ่มเลยนะคะ จะได้ไม่ดึก อขอให้ทุกท่านหลับตาลงนะคะ สบายๆ ผ่อนคลาย ผ่อนคลายร่างกาย ให้สบายๆนะคะ สูดหายใจเข้าลึกๆ แล้วผ่อนออกทางปากช้าๆ ปรับสภาวะอารมณ์ของเราสักเล็กน้อยนะคะ จากการที่เราตอบคำถาม มีความสนุกสนาน ตอนนี้ขอให้ทุกคนกลับมาที่ร่างกายของเรา กลับมาทำความสงบให้กับร่างกายและจิตใจของเรา รู้สึกตัวให้ทั่วพร้อม ขอให้จินตนาการว่า มีประตูบานใหญ่บานหนึ่งอยู่ตรงหน้า ที่ข้างๆประตู มีตะกร้าวางอยู่ ขอให้ทุกท่าน นำสภาวะอารมณ์ที่หนักๆ ตึงเครียด กังวล วางเอาไว้ในตะกร้าก่อน ก่อนที่เราจะเริ่มกระบวนการนะคะ สิ่งที่แบกเอาไว้บนไหล่ วางลงก่อน เสื้อผ้าที่สวมมาหลายชั้น ถอดออกค่ะ เหลือแค่ชั้นเดียว เบาสบาย ถ้าวางแล้ว พร้อมแล้ว เปิดประตูเข้าไปเลยค่ะ ด้านหลังประตู จะเป็นทุ่งหญ้าสีเขียวกว้างใหญ่ ข้างๆจะมีดอกไม้ ต้นไม้อยู่เต็มไปหมด สีสันสวยงาม เดินเข้าไปเลยนะคะ เท้าไม่ได้สวมรองเท้า เหยียบพื้นหญ้านุ่มๆ สีเขียว ที่บริเวณนั้นมีลำธารสายเล็กๆไหลอยู่ ลองเดินไปดูนะคะ ลองเอามือจุ่มน้ำ น้ำเย็นสบาย รู้สึกสดชื่นมากๆ สายลมพัดมากระทบที่ร่างกาย รู้สึกเย็นสบาย ผ่อนคลาย แสงพระอาทิตย์สาดส่องลงมา กระทบที่ร่างกาย และทั่วบริเวณ รู้สึกอบอุ่น และปลอดภัย เดินเล่นอยู่ในบริเวณนั้นสักครู่นะคะ ให้รู้สึกว่าผ่อนคลาย สบาย ใครอยากจะเอาเท้าจุ่มน้ำ หรือแค่เดินอยู่บนพื้นหญ้า หรือใครอยากจะปีนต้นไม้ ดอมดมดอกไม้ หรือเล่นกับนกผีเสื้อ ขอให้ทำได้เลยนะคะ ปล่อยตัวเองให้เป็นอิสระ บางเบา เมื่อเดินเล่นสักพักแล้ว ขอให้ทุกท่านหาที่นั่ง นั่งลงกับพื้น ให้หาที่ที่รู้สึกว่าเรานั่งแล้วจะสบาย ผ่อนคลายที่สุด เมื่อนั่งลงแล้วนะคะ ขอให้สำรวจธาตุทั้งสี่ในร่างกายของตัวเอง กลับมาพิจารณาร่างกายของเรา ว่าตอนนี้ธาตุดินของเราเป็นอย่างไร กล้ามเนื้อกระดูกของเรามีส่วนไหนที่เจ็บปวด หรือว่าตึง ธาตุน้ำของเหลวในร่างกายของเรา มากไปไหม หรือน้อยเกินไป หรือว่าสมดุลดีแล้ว แค่พิจารณาดูนะคะ ไม่ต้องตัดสินว่าดีหรือไม่ดี แค่ดู แค่รับรู้ ธาตุลม สังเกตลมหายใจของเราดูค่ะ เราหายใจสั้น หรือหายใจยาว ลมหายใจของเรามีความติดขัดหรือเปล่า หรือลมตามอวัยวะต่างๆของเรา มีมากเกินไปไหม ธาตุไฟ สำรวจความร้อนในร่างกาย อุณหภูมิในร่างกายของเราเป็นอย่างไร เราร้อนเกินไป หรือเย็นเกินไป เมื่อสำรวจเสร็จแล้วนะคะ ที่เบื้องหน้าของเรา จะปรากฏกองดิน มีแอ่งน้ำ ซึ่งเป็นน้ำบริสุทธิ์ เป็นน้ำอมฤต และมีกองไฟ อยู่เบื้องหน้าเรา ไม่ว่าภาพใดปรากฏ ขอให้เชื่อว่า สิ่งนี้เหมาะสมสำหรับเรา แล้วก็มีลมเบาๆพัดอยู่รอบตัว แค่ดู แค่รับรู้ สิ่งที่ปรากฏอยู่ตรงหน้า ขณะนี้ขอให้สูดหายใจลึกยาวช้า แล้วผ่อนออกทางปากสักสองรอบ รอบที่สองของการหายใจออกเป็นจุดเริ่มต้นของการทำลมหายใจปราณ ให้หายใจปราณ แปดสี่แปด แบบละเอียด ห้ารอบลมหายใจ แต่หากใครไม่ทราบวิธีหายใจปราณ แปดสี่แปด แบบ แบบละเอียด หรือว่ายังทำไม่เป็น สามารถหายใจปราณหรือหายใจ แปดสี่แปด ได้นะคะ หรือถ้าทำไม่เป็นสักวิธีก็ไม่เป็นไรค่ะ สูดหายใจเข้าลึกๆ ผ่อนออกช้าๆ เมื่อหายใจปราณครบห้ารอบลมหายใจแล้ว ให้น้อมเมอร์คาบาพีระมิดสีม่วง คว่ำอันหงายอันคลุมกาย และน้อมสนามพลังเปล่งออกจากจักระที่สี่ ล้อมเมอร์คาบาไว้อีกที เมื่อสร้างเมอร์คาบาและสนามพลังเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ขอให้ทุกท่าน เห็นว่าที่จักระที่สอง มีราก แทงทะลุออกมา รากนี้ ค่อยๆหยั่งลึกลงไป ผ่านจักระที่หนึ่ง ผ่านผืนดินที่เรานั่งอยู่ แตกแขนงออก กว้างออกไป กว้างออกไป ลึกลงไป ลึกลงไป ค่อยๆขยายออก ขยายออก ลึกลงไปให้ถึงแกนกลางโลก ไปให้ถึงพระแม่ไกอา จากจักระที่สอง มีลำต้น เติบโตขึ้นมา ค่อยๆสูงใหญ่ขึ้น ผ่านจักระที่สาม สี่ ห้า หก เจ็ด ทะลุขึ้นไปเหนือศีรษะของเรา ทะลุออกไปเลยค่ะ แผ่กิ่งก้านสาขา ใหญ่ขึ้น ใหญ่ขึ้น กว้างขึ้น กว้างขึ้น สูงขึ้นไป สูงขึ้นไป สูงขึ้นไปเรื่อยๆ สูงขึ้นไปจนสัมผัสกับพลังงานพระผู้สร้าง และท่านจะส่งพลังงานแสงขาวเพชรลงมา เพื่อคลีนล้างท่อพลังงาน ระบบจักระและอวัยวะของเรา ลงมาตามต้นไม้ของเรา เข้ามาที่จักระที่เจ็ด ให้เห็นอณูของแสงขาวเพชรค่อยๆเข้ามาที่ อวัยวะของเรา เข้ามาที่ร่างกายของเรา แทรกซึมเข้าไป ผ่านใบหน้า ต้นคอ หัวไหล่ แขนทั้งสองข้าง มือทั้งสองข้าง แสงขาวเพชรลงมาเรื่อยๆ ลงมาที่หน้าอก แผ่นหลัง ช่องท้อง ลงมาเรื่อยๆ สะโพก ขา เข่า น่อง หน้าแข้ง ข้อเท้า ไปจนถึงปลายเท้าทั้งสองข้าง แสงขาวเพชร หยั่งลงไปที่รากของเรา ลงไป ลงไป ลงไปตามราก เมื่อสัมผัสกับพลังงานพระแม่ไกอาที่แกนกลางโลก แม่ไกอาก็จะเปลี่ยนกลับมาเป็นพลังงานแสงสีทองขึ้นมาตามราก เข้ามาที่จักระที่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด ขณะนี้ เราได้เชื่อมพลังงานจากพระผู้สร้างและพระแม่ไกอาเรียบร้อยแล้ว ปล่อยให้พลังงานของท่านทั้งสองไหลเวียนอยู่ในตัวเรา คลีนล้างทั้งหมดในร่างกายของเรา ทำความรู้สึกที่จักระที่สี่นะคะ เราจะทำสมาธิที่จักระที่สี่สักครู่ค่ะ ขณะนี้ ขอพลังแห่งธาตุทั้งสี่ ดิน น้ำ ลม ไฟ เข้ามาปรับธาตุในร่างกาย เพื่อให้เกิดความสมดุล ลมที่พัดอยู่รอบตัวเราเมื่อสักครู่ ค่อยๆปั่นหมุนทวนเข็มนาฬิกา หมุนเร็วขึ้น เร็วขึ้น เร็วขึ้น พัดมาแล้วหอบเอาไฟ น้ำดินจากที่พื้น ขึ้นมากลายเป็นพายุทอร์นาโดธาตุทั้งสี่ หมุนวนอยู่ตรงหน้าเรา หมุน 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 หมุนทวนเข็มนาฬิกา แรงและเร็วอยู่ตรงหน้าเรา และมีแสงสีทองพุ่งลงมาจากเบื้องบน ลงมาที่พายุทอร์นาโด ทำให้พายุทอร์นาโดธาตุทั้งสี่ของเรากลายเป็นสีทองอร่าม หมุนวนทวนเข็มนาฬิกาอยู่เบื้องหน้าเรา จากนั้นพายุค่อยๆเคลื่อนเข้ามา หมุนรอบตัวเรา ที่จักระที่หนึ่ง ตั้งแต่ส่วนขาขึ้นมา พายุหมุนเร็วและแรง หมุนทวนเข็มนาฬิกา ค่อยๆเคลื่อนขึ้นมาจากขา ขึ้นมา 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 จนสุดอยู่ที่บริเวณจักระที่หนึ่ง แล้วเคลื่อนลงไป ขึ้นและลง ขึ้นและลง หมุนทวนเข็มนาฬิกา ขอให้เห็นภาพพายุทอร์นาโดธาตุทั้งสี่ของเรา ว่ามีอนูของดิน น้ำ ลม และไฟ ค่อยๆแทรกซึมเข้าไปในร่างกายของเรา เข้าไปตามอวัยวะ ที่จำเป็นที่จะต้องปรับธาตุทั้งสี่ รวมถึงแสงสีทองค่อยๆแทรกซึมผ่านร่างกายของเรา เข้าไป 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 อนูเล็กๆ เข้าไปตามอวัยวะ ปรับทุกเซลล์ในร่างกายของเรา หมุนอยู่ที่จักระที่หนึ่งให้ทั่วบริเวณ หมุนทวนเข็มนาฬิกา เร็วและแรง ค่อยๆขึ้นและลง จากนั้นพายุ เคลื่อนขึ้นไปที่จักระที่สอง อนูของธาตุทั้งสี่ปั่นหมุนวนทวนเข็มนาฬิกาเร็วและแรง ค่อยๆแทรกซึมเข้าไปในจักระที่สอง เข้าไป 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 ขอให้ผ่อนคลายร่างกาย ยอมให้อนู ของธาตุทั้งสี่แทรกซึมเข้าไป ขอให้เชื่อและมั่นใจ ว่าพลังงานเหล่านี้ เขารู้ว่าเขาจะต้องเข้าไปทำงานตรงไหนในร่างกายของเรา หมุนให้ทั่วบริเวณจักระที่สอง แล้วค่อยๆเคลื่อนขึ้น ไปที่จักระที่สาม พายุทอร์นาโดธาตุทั้งสี่ มีสีทองอร่ามปั่นหมุนทวนเข็มนาฬิกาอยู่รอบตัวเรา อยู่ที่จักระที่สาม หมุนเร็วและแรง ปั่นคลีนล้าง และเติมธาตุทั้งสี่ในร่างกายของเรา เสร็จแล้วเคลื่อนขึ้นไปที่จักระที่สี่ หมุนทวนเข็มนาฬิกา เร็วและแรง เข้าไปปรับสมดุล อวัยวะที่อยู่ในจักระที่สี่ หัวใจ ปอด ต่อมไทมัส หลอดลม ปั่น ปั่น ทวนเข็มนาฬิกา จากนั้นเคลื่อนพายุทอร์นาโดขึ้นไปที่จักระที่ห้า ยังคงหมุนเร็วและแรงนะคะ หมุนพายุตลอดเวลา อนุอนูของธาตุทั้งสี่ก็ค่อยๆแทรกซึมเข้าไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ เสร็จจากจักระที่ห้าขอให้เคลื่อนพายุขึ้นไปที่จักระที่หก ผ่อนคลายร่างกายสบายๆนะคะ เปิดรับทุกอนูธาตุของธาตุทั้งสี่เข้าสู่ร่างกายของเรา หมุนทวนเข็มนาฬิกาอยู่ที่จักระที่หก จากนั้นขึ้นไปที่จักระที่เจ็ด พายุทอร์นาโดสีทองยังคงทองอร่าม สว่างเจิดจ้า ธาตุทั้งสี่ยังคงทำงานของเขา แทรกซึมเข้าไปในอวัยวะทั้งหมดของเรา ปั่นทวนเข็มนาฬิกาหมุนเร็วและแรง เมื่อขึ้นไปที่จักระที่เจ็ด และหมุนพายุทอร์นาโดเสร็จแล้ว พายุจะลอยขึ้นเหนือศีรษะของเราออกไป อยู่เหนือศีรษะของเรา ขอให้เราขอบคุณพลังงานธาตุทั้งสี่ ขอบคุณพระผู้สร้าง พระแม่ไกอา ขอบคุณ Archangel ครูครูบาอาจารย์ทุกท่าน ที่ support พลังให้เราในวันนี้ และขอขอบคุณ Higher Self ของทุกท่าน ขอบคุณตัวเอง ที่ได้พาตัวเองได้มานำได้มาทำสมาธิในวันนี้ ขอบคุณทุกๆพลังงาน ที่เกิดขึ้นในวันนี้ พายุทอร์นาโดยังคงอยู่เหนือศีรษะของเรา ลอยขึ้นไปค่ะ ให้เห็นภาพพายุทอร์นาโดลอยขึ้นไป ลอยขึ้นไป ปั่นขึ้นไป จนพายุไปสัมผัสกับพลังงานพระผู้สร้าง ท่านจะส่งแสงสีขาวเพชรลงมาให้เรา เข้ามาที่จักระที่เจ็ด แทรกซึมอนูของแสงสีขาวเพชรเข้าไปตามกระดูกของเรา เข้าไปที่กะโหลก กระดูกใบหน้า ลงมาที่กระดูกต้นคอ ไหปลาร้า หัวไหล่ กระดูกที่แขน กระดูกมือ กระดูกนิ้ว ขณะนี้กระดูกของเรามีอนูของ แสงขาวเพชร ระยิบระยับกลายเป็นกระดูกเพชร เคลื่อนลงมาเรื่อยๆค่ะ ลงมาตามกระดูกสันหลัง ซี่โครง ลงมาที่กระดูกสะโพก กระดูกต้นขา เข่า ลงไปเรื่อยๆ กระดูกหน้าแข้ง ข้อเท้า และกระดูกนิ้วเท้า และในขณะเดียวกัน พระแม่ไกอาก็ส่งแสงสีทองขึ้นมาให้เรา เข้ามาที่จักระที่หนึ่ง เติมในส่วนของที่ยังขาดอยู่ในทุกๆอวัยวะของเรา ขึ้นมาเรื่อยๆ จนเต็มร่างกายของเรา ตอนนี้ เรามีกระดูกสีขาวเพชร และอวัยวะสีทอง สว่างไสวเจิดจ้า ขอให้ทำความรู้สึกที่จักระที่สี่ เราจะมาส่งความรักความเมตตากันนะคะ ที่จักระที่สี่ของเราในตอนนี้เป็นแสงสว่างเจิดจ้ามากๆ พลังงาน มากมายมหาศาล ขอให้เราขยายแสงสว่างนี้ ขอให้เราขยายความรักความเมตตา ออกไป เมื่อเราเป็นผู้รับแล้ว เรามามีความสุขกับการเป็นผู้ให้ ขยายออกไป หากใครมี Flower of Life ขอให้ส่ง Power of Life Flower of Life ออกไปด้วยนะคะ ออกไปจากจักระที่สี่ แต่ถ้าใครไม่มีหรือว่ายังไม่เคยทำ สามารถจินตนาการเป็นดอกไม้ สีสวยๆ หอมๆ ที่เราชอบ กระจายออกทั่วจักระที่สี่ กระจายแผ่ออกไป แผ่ออกไป พร้อมกับพลังงานความรักและแสงสว่างของเรา ขอให้ส่งออกไป สามร้อยหกสิบ องศา รอบตัวเรา ไม่เพียงแต่ขึ้นข้างบนนะคะ ขอให้ลงข้างล่างด้วย ลงไปใต้ผืนดิน ส่งพลังงานความรักและแสงสว่างนี้ ให้กับทุกสรรพสิ่ง ที่อยู่ด้านล่างผืนดิน กระจายออกไปให้ไกลที่สุดเท่าที่เราจะทำได้ แผ่ออกไป แผ่ออกไป ขยายออกไปให้คลุมโลกใบนี้ ให้เต็มโลกใบนี้เลยค่ะ และออกไปสู่จักรวาลอันกว้างใหญ่ ขยายออกไป ขยายออกไป ให้ไปให้ถึงดาวต้นกำเนิดของเรา ไปที่ดาวที่เราเคยเกิดมา ไม่ว่าจะดาวไหนก็แล้วแต่ ทั้งที่รู้และไม่รู้ ส่งออกไปเลยค่ะ ส่งออกไปยังดาวอื่นๆ ที่ถึงแม้ว่าเราจะยังไม่เคยเกิดที่นั่น ก็ส่งออกไปด้วย ให้เขารับรู้ถึงพลังงานความรักและแสงสว่างของเรา และขอให้เชื่อว่าเขาส่งพลังงานกลับมา support เราอยู่เสมอ ไม่มีใครในที่นี้อยู่คนเดียว มีพลังจากเบื้องบนส่งลงมาให้เรา และเรากำลังส่งกลับไปให้เขา ส่งไปให้ไกลที่สุดเท่าที่เราทำได้นะคะ แล้วค่อยๆน้อมจิตกลับมาที่กาย กลับมาที่ร่างกายนี้ ร่างกายที่นั่งอยู่ตรงนี้ สำรวจธาตุทั้งสี่ในร่างกายของเราอีกครั้งหนึ่ง ว่ามีความแตกต่าง จากตอนที่เราเริ่มทำอย่างไรบ้าง ดิน ธาตุน้ำ ธาตุลม ธาตุไฟ เมื่อสำรวจเสร็จแล้ว สูดหายใจเข้าลึกยาวช้าสักสองรอบ แล้วค่อยๆลืมตาขึ้นค่ะ